อยู่กับ DIY เพชรเอกทุก DIY เพชรเอกกันเหมือนเดิมนะครับ มาอยู่กับช่วงเกมไม่กระตุกเล่นดีจุงเบย คนละรายการเลยครับ มาโอเคโอ้ยเกมแหลกเหลือเกิน กินพิซซ่าหน่อยแล้วกันคิดพิซซ่าเก็บไว้แล้วกัน ชิ้นนี้แล้วกัน ไม่อิ่มละ โดนัทได้ไหมโดนัทตำรวจ ประมาณนี้แหละอิ่ม ผมจะทำ3 EP นะครับ ผมจะทำ3 EP นะอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ซิมูเลเตอร์นะครับผมจะทำแค่3 EP เพราะว่าไม่อยากทำนานนะครับ ผมจะแบ่งวันนะครับ วันนี้จะเป็น EP 1อีกวันหนึ่งก็จะ EP 2อีกวันหนึ่งก็ EP 3นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นอีกนะครับ ต่อ EP 4ไปเลย คอมเมนต์มาครับ ถ้าต่อ EP 4ผมจะเล่นถึง EP 10นะครับ คุณตำรวจ ใช่ด้วยนะครับ ผมจำได้ว่าในเกมนี้มีการขุดบิตคอยน์ด้วย ฮะ ขุดอะไรนะ ไม่ฉันไปเช็คร้านนายก่อนดีกว่า อย่าครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจะเดินไปทางไหนครับ จะเดินไปร้านนายอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมพาไปร้านครับ นี่ครับ ร้านผมไปทางนู้น ร้านผมไปทางนู้น อ๋อ ใช่เดี๋ยวฉันไปดูบิตคอยน์ร้านนายก่อน ล่อตำรวจเรียบร้อย โอ้โห ก่อนล่อตำรวจใครมาทิ้งขยะนี่โอ้โห อันนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับ ก็ต้องเก็บกวาดซากขยะแบบนี้แหละ การเก็บกวาดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ยากมาก จะต้องมาเก็บกวาดซากอะไรนู่นโอ้ย โอ้ยซากขยะเนาะ ใครก็ไม่รู้มาทิ้งซ้อนทิ้งซาก นี่เนี่ย ไปติดข้างนอกร้านได้ไหม จะได้รู้ว่า ไม่ได้ โอ้ได้ นี่เลยเขาจะได้รู้ว่าเป็นร้านของใคร ดีไว้เพชรเอกเนาะ อ่ะปิดร้านไว้ก่อน ปิดร้านปิดร้านปิดร้าน ผมเล่นในเวอร์ชันมือถือนะครับ หยิบไม้ขึ้นมาหยิบไม้ขึ้นมาปุ๊บปั๊บสเบะ นี่เนี่ย ฮ่าฮ่ากวาดเก็บกวาดซากขยะ ผมจะไม่ทำคลิป ยาวนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ อาจจะตัดต่อยากนะครับ หรือว่า อุ๊ย อาจจะตัดต่อยากนะครับ หรือว่า เกมนี้ผมจะ save ด้วยนะครับผมไปดูวิธีการ save มาแล้วปกติผม save ไม่เป็นนะ แต่ผมไปดูวิธีการ save มานะครับ เกี่ยวกับเราแบบเล่นแค่ตรงนี้ไหม โอ้โหแถวนี้ก็คนทิ้งเยอะเหลือเกิน บุหรี่เป็นซากเลย นี่ครับทุกคน ใครอยากให้ผมสอนอะไรก็ถามได้นะครับ จะสอนเรื่องวิธี save เกมนะ ผมไม่เคย save ครับ เพิ่งจะ save ครั้งแรก แป๊บนึงครับย้ายกล้องก่อน โอเค โอ้ยชนขยะ โอเค โอเค วางไม้ไว้ วางไม้ด้วยความรุนแรง โอ้โห รุนแรงจริง โอเคครับแล้วก็จะทำการเล่นคอมนะครับไม่ใช่จะเล่นทำไมไม่มีเกมให้เราเล่น เปิดขึ้นมา กดเจ้าคอม ผมจะซื้อโน้ตบุ๊กกับโต๊ะกับเก้าอี้นะครับผมจะซื้อไม่แพงนะกันนะครับเพราะว่าเรามีเงินแค่10,000กดเข้าไปที่ซัมเมอร์ซอ เอาตู้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยเอาตู้แล้วกันเดี๋ยวเงินไม่พอ โอ้เก้าอี้99 บาท จัดไป มีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหม มีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหม โน้ตบุ๊ก แบบนี้มาแล้วก็ต้อง จัดของดีไปเลย ตู้เหรอ ไม่ต้องดีมากเอาเป็น400 400 460โอเค ออกกัน โอ้โห มือสมจริงมากโอ้ย โอ้ย ทำการเปิดร้านปึ๊บปั๊บ เหลือเงินอยู่ 6,000 โอ้เหลือเงิน เหลือครับเงิน นี่ เก้าอี้บาหลี เอาสุ่มกล่องนี้อันนี้คือโน้ตบุ๊กแน่นอน ชัวร์ ไม่ใช่หรอกแน่ไงว่าแล้วโน้ตบุ๊กต้องอันนี้ โน้ตบุ๊กต้องอันนี้ เอามา นี่วางบนโต๊ะไป เอาวางไม่ได้ ลืมไปเอ้า อ๋อโน้ตบุ๊กโอ้ย จัดการไม่ใช่เอาอันนี้ทิ้งไป ปิดร้านด้วยเดี๋ยวโจรมา โอ้โห เสียงดังเลยแกรก เอ้ยผิดอันนี้มันกดโยน ไม่เอาใกล้ประตู ชิ่ง เดี๋ยวชิ่งเดี๋ยวลูกค้าชิ่ง ไปตั้งไป เก้าอี้บาหลี ตั้ง จีบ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  ไงมาไง อันนี้เป็นการเปิดร้านคอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่จะถามผมเลยผมไม่ใช่ สร้างเกมเอาแล้วใครถาม ว้ายแต่เลี้ยวใครถามเลย ฮ่าฮ่า อือฮึ เรียบร้อยครับทุกคน ต่อไปซื้อตู้เกมหน่อยแล้วกัน นั่ง กดเข้าไปที่เว็บซัมเมซ กดเข้าไปที่ซัมเมซ โปสเตอร์หน่อยแล้วกันจะได้มีคนเข้าร้านเยอะๆทุกคนครับ มันใช่เลยครับ มาซื้อมาหน่อย กับผู้หญิง คนจะได้เข้าร้านเยอะๆ คนจะได้ไม่เบื่อ เล่นไปก็มองภาพไป โอ๊ยโอ๊ยฟาดฟาดหน้า โยนเข้าไปในร้านก่อน เงา ฮะ แฮนมีโนไหมแฮนมีโนไหมแฮนมีโนวางไหม อันนี้มันก็จะบังปลั๊กไฟไป อันนี้ โฆษณาเขา โอเค คลิปนี้ผมว่าจะไม่ตัดต่อนะครับเพราะว่า ขี้เกียจ แม่คอยอ้าว ภาพนี้แหละที่ผมจะวางไว้แถวๆนี้ เพราะว่าคนมักจะออกร้านเกมนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้ลูกมาเล่นเกมนะครับแต่ลูกก็บอกว่ามันเจ็บเพราะ นี่เลย วันนี้ นี่เลย เล่นไปมองไป มองไร เห็นไหม อย่ามองไร ใครเนี่ยใครเข้ามาร้านเกมต้องแย่งที่นั่นตรงนี้กันแน่นอน ทำไมครับพี่ ดูสิ อ่ะฮะพี่สองคนเลยล่ะ ก็ใช่นะ ระดับสาย อินเทอร์เน็ต นี่เน่เรียบร้อยเปิดร้านสักหน่อยก็ได้ นี่เนี่ย ปิดร้านไว้ก่อน ไปเอาตู้เกมมาด้วย จะได้เงินแบบรวดเร็วทันใจแบบว่า จะได้ไม่ต้องต่อซื้ออะไรมากมาย ตู้เกม5ดาวเหรอ โอเคไม่กี่ดาวพอ คือ1ดาวก็พอ1ดาวมา1ดาวมา ออกไปเร็วหน้าร้านเลย ของส่งไวแค่100 วิ อ๋อติด กว่าจะมาถึงของมาส่งเนี่ย ส่งจากไหนก็ไม่รู้เฮลิคอปเตอร์มาส่งมั้ง ไม่ส่งสักที ไม่ สั่งไปเป็นของเกียร์เหรอทำไมไม่มาส่งสักทีเนี่ย ลุงมา ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ถือไม้ไว้ก่อนเลย ถือไม้ไว้กัน เพื่อลุงจะชี้เขี้ยว ลุงผมมีอะไรให้ นี่เน่ นี่ มีไหม โจรมาก็ตีเลยนะครับ หยิบสิ โอเค มีจะจัดการร้านเลยนี่โอ้ย นี่นะครับอันนี้คือฝั่งพ่อ โอ้จำจังเลยฝั่งลูกอ้าว อ้าว อ้าวอยากได้ PlayStation ไม่อยากไม่สนใจสาวเลยเหรอลูก ได้เลยนี่เน่เย้ เปิดร้าน ปิดประตู โจรเข้ามา ตี นี่ ลูกค้าเข้ามาหวดเลย เนี่ยเราลองหวดตู้เกมดูครับ โอ้เชิญครับลูกค้า ลูกอ้าวลืมไปโอ้ยลืมไปแล้วลืมไปแล้ว ลูกค้าจะดูอะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะดูก่อนลูกค้าดูอะไร ต้องการช็อกโกแลตเราไม่มีช็อกโกแลต แต่ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ปลดล็อกด้วย ลูกค้าดูอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ลูกค้าเล่นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการอีก โหลดเกมให้ลูกค้าก่อนครับลืม โหลดเกมโอ้ ผิดพลาดผิดพลาด ยังไง ก็ไปโอ้โหเงินจะซื้อเกมแทบจะไม่มี ไอ้ GTA ไม่ GTA GTA โอ้โห อันนี้เป็นฟีฟ่าโหลดให้หน่อยลูกค้าเป็นผู้ชาย เอาแบบเพื่อนๆหน่อยผู้หญิงมาจะได้เล่น แบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เอาโกรธกันผู้ชายโกรธผู้ชายโกรธโอ้ ได้เงิน เยอะด้วยเยี่ยมได้เงินแล้ว ตู้เกมไม่ค่อยดีเลยน่าจะได้เงินน้อยนะครับจากตู้เกม ผมว่าลูกค้าร้อนหรือเปล่า อาจจะร้อนก็ได้นะ เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ตู้เกมมันได้เงินน้อยนะมันได้เงินแบบไม่ทันท่วงทีนะ ผมซื้อโต๊ะจากเว็บไซต์ซอแล้วกันเอาของดีหน่อยก็ได้ครับ อันนี้แล้วกันมันดูสวยดี สวยแล้วน่าจะดีด้วยนะ นะครับมี MacBook ด้วย โน้ตบุ๊ก ของไม่ต้องดีมาก ใครอยากเล่นของดีก็ไปโต๊ะนู้น ของดีเต็มตาแน่นอน ซื้อเต็มให้หน่อยอ้าวเงินหมดซะแล้ว ขอแบบ700ไปแล้ว โต๊ะนี้แบบจะเต็มนิดหน่อย เดี๋ยวลูกค้าเบื่อ ไม่ต้องมาเบื่อเลยลูกค้าผมซื้อเครื่องแล้วโอ้โหเงินจะไม่เหลือแล้วเนี่ย จะกระเทกเข้าหน้านะ โอเคไม่กระเทกเข้าหน้านะ กึบ ปึกกะ ไม่ใช่ว่าตกใส่หัวดังปุ๊กเลยนะ โอ้ย โอ้ my god เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากอุ้ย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  MacBook MacBook คือลูก MacBook โอ้โอ้ เตะ MacBook 4 ดาวครึ่งโอ้ยผิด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 กดผิดกดผิดโอ้ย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  <laughs> คุณพิษ หันหน่อย หันหน้ามาสิลูก คุยกับลูกค้า มา อ้าวทำอะไร จะขโมยของหรือ จะขโมยของหรือ มาสิเจ้าโจร เดี๋ยวเจอสังตีเนี่ย ลุงจะมาอีกแล้ว มาสิลุง เรียบร้อยแตกไป โจรใช่ไหม โจรใช่ไหม นี่ฟาดฟาดแตกไป อ้าวอ้าวลุงมา จะตีลุง นี่ตีลุง ตีคุณตำรวจได้ไหม อ้าวตีคุณตำรวจไม่ได้ฮะ อ้าวตีทำไมตีไม่ได้ อ้าวตีตำรวจไม่ได้อะรักความยุติธรรมอะไรขนาดนั้นเจ้าของเกม คุณตีตำรวจไม่ได้ ไม่ได้อย่าตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหอะไรขึ้นมั่งเนี่ยชลาไหมเนี่ย โอ้ ดีนะไม่มีอึตีมาด้วย ปะยาคุณลูกค้า ต่อไปเอาแต่ของโต๊ะปุ๊บ ตึ๊บอ๋อ มี3ตัวเลย3ตัว3เกมสินะ ใช่ไหมเราโหลดมา3เกมใช่ไหมซื้อเกมให้ลูกค้า3เกมใช่ไหม1 2 3เรียบร้อย สำหรับผู้หญิงก็มีแต่สำหรับผู้หญิงมีเกมเดียว มีการซื้อขายบิตคอยน์ไหม ได้บิตคอยน์อ่ะได้เงินเร็วๆอ่ะโอ้ย โอ้3 ทุ่มแล้วไปนอนก่อนดีกว่า ไปนอนแล้วไปซีกัน อ้าวมาจากไหน เคลียร์ร้านก่อน เวลานี้คงไม่มีใครเล่นเกมใช่ไหม โอ้โหตีลุงยันไอ้นั่นเลยอ่ะ ปิดร้านปิดร้าน ไม่ใช่ ก็ต้องนี่ไหม ปิดร้าน เยี่ยม เอาจะปิดตัวเองทำไมเนี่ยอ้ายเปิดประตูโอ้ย ประตูฟาดหน้าอีก เดี๋ยววางไม้ หวังว่าตอนนั้นเราน่าจะเอาของเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ว่ากลับมาโจรจิกหมดแล้วนะ โอเคครับสำหรับ Internet Cafe Simulator นะครับเดินผิดทาง สำหรับ Internet Cafe Simulator นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ